วันนี้อากาศดีมีเวลาก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยในเรื่องของ Case Study ตอนนี้ผมถือกระดาษอยู่2แผ่น เป็น ประวัติของผู้ที่มาพบปะพูดคุยกัน ที่หยิบ2แผ่นนี้มาเนี่ยเพราะว่าอายุต่างกันแต่ปัญหา คล้ายๆกัน แล้วมันซ้ำๆกันอยู่อย่างนี้ แผ่นแรกเนี่ยเป็น ผู้หญิงอายุ 34 ย้ำคิดย้ำทำรู้สึกหดหู่หงุดหงิดง่าย อารมณ์ร้อน ไม่ปล่อยวาง คิดเอาคืนย้ำคิดย้ำทำเห็นไหมครับนี่ 34 และอีกท่านหนึ่งผู้หญิงเช่นเดียวกันอายุ 71 อยากนั่งสมาธินานๆนอนไม่หลับท้องอืด กรดไหลย้อนระบบขับถ่ายไม่ดีปวดเข่า ตึงคอบ่าไหล่ท้องผูก หัวใจเต้นริบริบ เนี่ยเมื่ออายุน้อยๆก็ย้ำคิดย้ำทำหรือไปคบอีคิดกับอีปรุงท่านเห็นไหม คนที่มาพบผมเนี่ยคบเพื่อนผิดมาทั้งนั้นแหละ ตั้งแต่เล็กแต่น้อยคืออีคิดอีปรุง ย้ำคิดย้ำทำเอาจิตไปจ้องเอาจิตไปจม อยู่กับ เรื่องราวที่ไม่ดีแล้วคนเวลาจิตมันจมนะถ้าไม่รู้เนื้อรู้ตัวหรือไม่เคยศึกษา ในเรื่องของการบริหารจัดการอารมณ์ จิตมันก็จะจมลงไปกับเรื่องนั้น ในบางครั้งเนี่ยเป็น10นาที20นาทีเป็นชั่วโมงเป็นวันจมอยู่เรื่องเดียว จมอยู่กับเรื่องที่โกรธ โกรธจริงโกรธจังหรือเครียดแค้น เหล่านี้เนี่ย ถ้าอายุน้อยๆก็แค่รู้สึกหดหู่ แต่เมื่ออายุมากขึ้นถ้ายังทำพฤติกรรมอย่างนั้นเนี่ยก็จะ ทำให้ ตึงหลังบ่าไหล่ท้องผูกหัวใจเต้นริบริบกรดไหลย้อนท้องอืดนอนไม่หลับเห็นไหมครับ สองท่านนี้อายุต่างกันแต่ฐาน ของปัญหา มาจากเรื่องเดียวกัน นะอีคิดอีปรุงเนี่ยท่านเลิกคบได้ไหม ไม่มีใครหรอกที่เกิดมาแล้วจะประสบ แต่สิ่งที่พึงประสงค์ในทุกเรื่อง ไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องการดำเนินชีวิตคู่ เพราะทุกข์ของคนเกือบทุกคนจะมีอยู่3ประการเป็นหลักหนึ่ง เรื่องความรัก มีข่าวคราวเกิดขึ้นบ่อยๆยิงกันตายฆ่ากันตายอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะคนกว่าจะฆ่ากันตายไม่ใช่ง่ายๆนะโอ้โหกลัวติดคุก กลัวเลือดกลัวอย่างนั้นอย่างนี้ไม่น่าทำหรอกกลัวบาปคิดสารพัด แต่ในเรื่องความรักเนี่ยฆ่ากันง่ายๆเลย ทุกในเรื่องที่สองที่ประหนึ่งว่าในชีวิตนี้เนี่ย มันจะแก้ปัญหาไม่ได้ก็คือเรื่องเศรษฐกิจ ถ้าเผื่อมีกรรมเยอะเนี่ยในเรื่องเศรษฐกิจนะมันเป็นปัญหาประหนึ่งว่าแก้ไม่ได้ ก็จะต้องทนทุกข์ทรมานเช่นนั้น ประการที่สามที่ทุกข์ก็ในเรื่องของสุขภาพ ถ้าลงไปคุยกับคนที่เป็นโรคร้ายแรงสิ ประหนึ่งว่ารักษาไม่หาย ที่เขาเรียกว่า ตายทั้งเป็นนะ แต่จริงๆโรคภัยไข้เจ็บหรือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงถ้าเรารู้ วิธีบริหารจัดการอารมณ์โรคภัยไข้เจ็บเหล่านั้นก็สามารถทุเลาเบาบางหรือหายไปได้ เราเกิดมาเพราะกรรมดำเนินชีวิตอยู่เพราะกรรมตายไปก็เอากรรมไปด้วยเราชาวพุทธก็จะเชื่อเช่นนี้ แต่ถ้าเรารู้วิธีการบริหารจัดการอารมณ์ ทุกเหล่านั้นก็ค่อยๆทุเลาเบาบางลงไป ไม่ว่าจะทุก เรื่องใดในสามเรื่องนั้น วิธีการแก้ปัญหาก็ให้ท่านกำหนดเป้าหมายสิ กำหนดเป้าหมาย ถ้าทุกข์ในเรื่องความรักท่านก็กำหนดเป้าหมายและสร้างความเชื่อใหม่ ว่าฉันเนี่ยจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ในเรื่องของความรัก พบคนรักเมื่อใดจะเป็นคนที่ดี เป็นคนที่ เกิดมาแล้วร่วมกันสร้างกุศล ร่วมกันนำพาชีวิต ให้พบแต่สิ่งดีๆหรือท่านต้องการ คนรัก ที่มีบุคลิกลักษณะ พฤติกรรมแบบไหน ท่านก็กำหนดไว้ ฝรั่งเขาสอนนะ นี่จะแนะนำสำหรับคนโสดคนที่แต่งงานแล้วไม่ต้องฟังปิดเลย ฝรั่งเขาสอน ว่าถ้าคนโสดแล้วต้องการมีคู่เนี่ย ให้เอากระดาษมาแผ่นหนึ่ง แล้วก็เขียน บุคคลที่ท่านต้องการ เป็นคู่ด้วย บุคลิก หนึ่ง เป็นคน สีผิวอะไร สองบุคลิกอย่างไรนิสัยอะไรไล่เรียงลงมากี่ข้อกี่ข้อกี่ข้อเขียนได้หมด นะ เมื่อเขียนหมดแล้วเนี่ย เขาให้กำหนดคิดถึงถ้าเป็นผู้หญิงคิดก็เห็นผู้ชายคนหนึ่ง หรือถ้าเป็นผู้ชายก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง แต่เดี๋ยวนี้โลกนะอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ก็ได้ก็แล้วแต่ท่านว่าจะคิดอย่างไร แต่ให้เห็นคนหนึ่ง ที่ท่านต้องการ เอามาเป็นคู่ด้วยเนี่ยปรากฏขึ้น ถ้าเป็นผู้ชายก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง นะถ้า เป็น ปกติโดยทั่วไปอย่างนี้ เห็นผู้หญิงคนหนึ่งหรือผู้ชายคนหนึ่งสูงเท่าไหร่ สีผิวอย่างไรสีผมสีดวงตา หลังจากนั้นก็เอาบุคลิกลักษณะใส่ไปทีละข้อจินตนาการ เห็นว่าคนคนนี้ ปรากฏขึ้นเห็นซ้ำๆแล้วก็ค่อยๆเอาบุคลิกวันหนึ่งหรือ2 วัน 3 วันใส่ไปข้อหนึ่ง หลังจากนั้นก็จินตนาการเห็นว่าบุคคลผู้นี้ใช้ชีวิตร่วมกันกับเรา ไปเที่ยวก็ไปด้วยกันเวลาเราไปเที่ยวก็จินตนาการว่า ไอ้นี่ไม่ใช่เพ้อเจ้อหรือไม่ใช่บ้าไปแล้วนะ <laughs> ท่านเคยได้ยินไหม ว่าอัจฉริยะกับคนบ้านี่ใกล้กันแค่เส้นยาแดงผ่าแปดเคยได้ยินไหมท่านรู้ไหมอัจฉริยะกับคนบ้าเนี่ยมันต่างกันยังไง วิธีการเนี่ยเหมือนกันเลยจินตนาการสมจริงเหมือนกันเปียบแบบเนี้ยแบบที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ยที่ฝรั่งเขาสอนเนี่ย แต่ คนบ้าเนี่ยไม่มีเป้าหมายว่าไอ้ที่เขาจินตนาการเนี่ยเพื่ออะไร จินตนาการสมจริงไปเรื่อยๆเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น แต่อัจฉริยะเนี่ยเขามีเป้าหมายว่าเขาต้องการอะไรนี่แหละ ที่จะให้จิตใต้สำนึกทำงานแล้วก็ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้น นะ ก็จินตนาการเห็นว่าคนนี้ดำเนินชีวิตร่วมกับเราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แล้วสิ่งที่จิตจะทำงานได้ท่านต้องเชื่อ ว่าท่านจะต้องมีคู่ที่ดี คนโบราณที่เขาสอนท่านเคยได้ยินไหมเกลียดไหนได้นั่น ผู้หญิงนะบอกเกลียดนักไอ้ผู้ชายขี้เหล้าพอได้แฟนเนี่ย เมาเช้าเมาเกลียดไหนได้นั่นเลยเพราะว่า ท่านอยู่กับสิ่งที่ พึงประสงค์นะ อย่าอยู่กับสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ เราต้องการอยู่กับคู่ดีเราไม่ต้องไปคิดถึงขี้เหล้าเมายาหรือพฤติกรรมอันไม่พึงประสงค์ไม่ต้องไปคิดเลย เพราะคนโบราณเนี่ยเขาฉลาดเกลียดไหนได้นั่นแล้วมันเป็นอย่างนั้นเลยเพราะท่านอยู่กับสิ่งใดสิ่งนั้นก็เกิด เฮ้ยแต่เรื่องนี้เรื่องจริงนะท่านอยู่กับ อะไรสิ่งนั้นก็เกิดผมเนี่ย พูดตลอดแหละสำหรับคนที่มาพบผมอะ ถามว่า ถ้าวันนี้ท่านปลูกข้าว อีก1 ปีท่านจะได้กินอะไร ได้กินข้าว <laughs> โอเค ถ้าวันนี้ท่านปลูกมะม่วง อีก3 ปีท่านจะได้กินอะไร ก็ได้กินมะม่วง โอเค ถ้ามะม่วงคือความหอมหวานคือความสุขความสำเร็จได้ดังใจปรารถนา ข้าวคือความยากลำบากความล้มเหลวความทุกข์ แล้ววันทั้งวันวันทั้งวัน ท่านปลูกข้าวทั้งวันคิดแต่เรื่องลบเรื่องราวอยู่กับสิ่งที่ไม่พึงประสงค์คิดแต่เรื่องไม่ดี ก็คือการปลูกข้าวใช่ไหมใช่ และจะได้กินมะม่วงไหม <laughs> ไม่มีทาง เห็นไหมล่ะ จริงๆเนี่ยคนในสมัยนี้เป็นอย่างนั้นจริงๆบ่น ถ้าไปคุยกันเรื่องคู่ก็จะบ่นถึงปัญหาในฝ่ายตรงข้ามถ้าเป็นผู้หญิงก็บอกว่าผู้ชายเลว ถ้าเป็นผู้ชายก็บอกว่าโอ้ผู้หญิงเดี๋ยวนี้ร้ายเนี่ยนะแล้วก็ได้มาในสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาเชื่อนั่นนะ เพราะฉะนั้นท่านต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ ปลูกมะม่วงทั้งวันทุกวันทั้งวันทุกวันท่านก็จะได้กินมะม่วงนี่เป็นเรื่องง่ายๆและเป็นเรื่องจริงนะไม่ว่าชาติใดหรือปรัชญาการศึกษาหรือปรัชญาการคิดในโลกนี้เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นเลย คิดอย่างไรมันก็เป็นอย่างนั้นฝรั่งที่เขา สอน The Law of Attraction น่ะเห็นหรือเปล่าล่ะ The Law of Attraction ก็กฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยคุณคือสิ่งที่คุณคิด คนไทยนี่เขาเสียเงินเยอะแยะไปเรียนจากต่างประเทศในเรื่องกฎแห่ง The Law of Attraction นะ แต่ถ้ามาคุยกับผมพูดถึงเรื่องปลูกข้าวกับปลูกมะม่วงเนี่ยเขาเข้าใจเลยนี่แหละกฎแห่งแรงดึงดูด กฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยคนแรกที่พูดนี่คือวัดเลสนะ สัก300 ปีที่แล้วเนี่ยวัดเลสเป็นคนพูด ว่าคิดอย่างไรมันเป็นอย่างนั้นผมไม่แน่ใจว่าวัดเลสเนี่ยมาศึกษาในเรื่องพุทธศาสนาด้วยหรือเปล่า ถ้าในพุทธศาสนาเนี่ยมี ในเรื่องนี้นะ แต่ไม่ได้ใช้คำว่ากฎแห่งแรงดึงดูด ในพุทธศาสนาเนี่ยพูดถึงอิทธิบาทสี่ เราเรียนมาตั้งแต่เด็กๆไงอิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาท่องอย่างเนี้ย ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ <laughs> ฉันทะวิริยะทำด้วยความเพียร จิตตะเอาใจใส่วิมังสาคิดพิจารณาก็ท่อง แต่จริงๆแล้วเนี่ยอิทธิบาทสี่มันยิ่งใหญ่ มากๆแต่เรามักจะไม่เห็นความสำคัญกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วหรือสิ่งที่ใกล้ตัว เรามักจะไปให้ความสำคัญกับสิ่งที่ไกลไกลตัว ลองดูสิถ้าเผื่อเวลาผมไปบรรยายบอกวันนี้เนี่ยจะบรรยายเรื่องอิทธิบาทสี่ <laughs> จะมีคนมาฟังไหม ได้ยินมาตั้งแต่เด็ก แต่ถ้าบอกว่าวันนี้จะมาพูดถึงกฎแห่งแรงดึงดูด คิดอย่างไรมันเป็นอย่างนั้น นะ The Law of Attraction คนสนใจ ซึ่งจริงๆอิทธิบาทสี่เนี่ย อิทธิแปลว่าฤทธิ์นะ บาทคือเท้าเท้าคือทางเดินทางเดินที่ไปสู่การมีฤทธิ์ แล้วฤทธิ์นั่นก็คือความสำเร็จ ถ้าลองดูสิ หลวงตามหาบัวน่ะ อยากได้ทองคำช่วยชาติแป๊บเดียว30 ตัน แต่คนทั่วไปอยากได้ทองสักบาทหนึ่งกว่าจะมานานนะ เพราะคิดเก็บสะสมว่าเมื่อไรมันจะได้บาท <laughs> นะโอ้ยมันยากแท้ๆว่าการที่จะมีทองบาทหนึ่งมันยากแท้ๆหรือมันโอ้อย่างนั้นอย่างนี้ก็คือไปปลูกข้าว แต่อยากกินมะม่วงนั่นแหละอันเดียวกันแต่หลวงตามหาบัวเนี่ย ท่านเชื่อว่าเดี๋ยวก็มา30 ตัน หลวงพ่อคูณ ท่านมีเงินบริจาค 6,000 ล้าน ท่านคิดดู หรือท่านปัญญาสร้างโรงพยาบาลชลประทาน พระทั้งสามองค์นี้ไม่ได้ทำธุรกิจอะไรเลย แต่ท่านเชื่อ ท่านเชื่อและมีพลังงานชีวิตดี กฎแห่งอิทธิบาทสี่ทำงานก็คือการมีฤทธิ์ฤทธิ์คือความสำเร็จสิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้น เห็นหรือเปล่า หรือเจ้าอาวาสในต่างจังหวัดท่านไปดูโบสถ์วิหารในต่างจังหวัด 20-30 ล้านเต็มไปหมดเลย แต่เราไม่ได้ฉุกคิดนะ ว่าเจ้าอาวาสในแต่ละ วัดนั้นนะไม่ได้ทำธุรกิจ แต่เมื่อท่านคิดและท่านเชื่อและปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีพลังงานชีวิตดี คิดดีพูดดีทำดีรู้สึกดีๆแล้ว the law of attraction หรืออิทธิบาทสี่เนี่ยเกิดจริงๆก็คือการปลูกมะม่วง ก็ได้กินมะม่วงนั่นแหละ อันเดียวกันเลย เพราะฉะนั้นจิตเนี่ยมีอำนาจอย่างนี้ทุกคน แต่ขึ้นอยู่กับว่าท่านอยู่ฝั่งไหน ถ้าท่านอยู่ฝั่งปลูกข้าวก็จะได้กินข้าว ถ้าท่านอยากปลูกอยาก กินมะม่วงท่านก็ปลูกมะม่วงเห็นไหมมันขึ้นอยู่กับ ท่านอยู่ฝั่งไหนแต่ถ้าท่านปลูกข้าวและอยากกินมะม่วงก็ไม่ได้กิน นี่คือเรื่องง่ายๆนะเป็นอย่างนี้ในพุทธศาสนาพูดถึงอิทธิบาทสี่เนี่ยยิ่งใหญ่มาก ผมเคยบอกไหมว่าสักวันหนึ่งผมจะเอาในเรื่องอิทธิบาทสี่มาคุยให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ และทุกข์นะเดี๋ยวจะไปไกล ทุกประการที่สองเมื่อกี้ทุกในเรื่องของการมีคู่โอเคไหม ให้ท่านไปทำการบ้าน คิดถึงคนที่จะมีมาเป็นคู่กับเรา ว่ามีบุคลิกลักษณะเป็นคนเช่นไร นั่นเรื่องคู่ละ สั้นๆเรื่องที่สอง เรื่องสุขภาพ เรื่องสุขภาพหรือโรคภัยไข้เจ็บ โรคภัยไข้เจ็บท่านก็อยู่ฝั่งปลูกมะม่วง แต่คนในปัจจุบันเนี่ยอยาก กินมะม่วงแต่ไปปลูกข้าว ไปหาหมอ เป็นโรคเบาหวาน หมอก็บอกว่าต่อไปจะมีความดันเบาหัว ความดันหัวใจไตตามมาเยอะแยะเลย ออกมาจากหมอเจอหน้าใครก็คุยแต่ว่าโอ้วันนี้ฉันไปพบหมอนะหมอบอกว่าเนี่ยถ้าฉันไม่ดูแลในเรื่องการรักษาระดับน้ำตาลได้ต่อไป หัวใจ ไตจะมีปัญหาก็สะกดจิตตัวเองเจอใครก็เล่าให้เขาฟังทุกคน แล้วว่าโอ้ยเมื่อไหร่ฉันจะหายสักทีชีวิตในฉันทุกข์ทรมานเหลือเกินก็พูดแต่สุขภาพที่ย่ำแย่อยู่อย่างนี้ นี่คือการปลูกอะไร เขาปลูกข้าวไง และท่านจะได้กินมะม่วงไหมไม่มีทาง เพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านเป็นโรคอะไรก็ตาม เพราะโรคที่เกิดขึ้นนี่ก็ไม่ใช่บังเอิญมันเป็นเรื่องของกรรมที่มันต่อเนื่องข้ามชาติข้ามภพมา ในต่างประเทศเนี่ยเขาก็สรุปได้ลุยส์แอลเฮท่านไปอ่านหนังสือของฝรั่งเขาไม่ใช่ชาวพุทธนะ แต่เขามีความเชื่อว่าโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นเนื่องมาจากข้อมูลที่เก็บอยู่ในจิตใต้สำนึกทั้งสิ้นเห็นไหมล่ะ แต่ในชาวพุทธเนี่ยเรามีความเชื่อมากไปกว่านั้นว่า โรคภัยไข้เจ็บหรือเหตุที่เกิดในปัจจุบันไม่ใช่บังเอิญเนื่องมาจากกรรมในอดีตทั้งสิ้น เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ว่าเราจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ตามเราก็ยอมรับว่าเป็นอย่างนั้นแล้วเราจะทำยังไง เราก็ต้อง รู้สึกว่าเราเป็นคนที่มีร่างกายแข็งแรง แล้วก็บริหารจัดการอารมณ์ให้ได้เมื่อคลิปที่แล้วผมก็บอก ถึงอารมณ์ในแต่ละอารมณ์จะส่งผลต่ออวัยวะภายใน อย่างไรพูดไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ปลูกมะม่วงฉันเป็นคนแข็งแรงไปหาหมอหมอจะว่าอย่างไรเราก็ฟังว่านั่นคือข้อมูล แต่เราก็รู้วิธีว่า เราก็จะต้องบริหารจัดการอาหารอย่างไรออกกำลังกายอย่างไรและมีความเชื่ออย่างไรเชื่อว่าเราร่างกายแข็งแรงคิดถึงตัวเองเมื่อไหร่ ก็เชื่อว่าเราเป็นคนที่มีร่างกายแข็งแรงเชื่อเชื่อเชื่อก็เหมือนหลวงตามหาบัวเห็นไหมท่านเชื่อ ทองคำ30 ตันมาและอันนี้เชื่อว่าเราแข็งแรงเดี๋ยวมันก็แข็งแรง เพราะเมื่อเรารู้สึกอย่างไรจิตก็จะทำงาน ไปบริหารจัดการให้ต่อมไร้ท่อเนี่ย ทำงานให้ดีมีประสิทธิภาพเชื่อซ้ำๆ เชื่อซ้ำๆวันหนึ่งร่างกายท่านก็แข็งแรง นะในเรื่องของสุขภาพ ไม่ต้องไปเล่าให้ฟังเลยว่าไปหาหมอแล้วหมอเขาว่าอย่างไร ไม่ต้อง ก็บอกว่า ก็ฉันใครมาถามก็ไม่ต้องบอกว่าฉันก็ ดำเนินอยู่หาวิธีอยู่ใครมาพูดถึงวิธีบริหารจัดการ ในโรคภัยไข้เจ็บที่เรากำลังเผชิญอยู่อย่างไรถ้าเป็นเรื่องราวดีๆเราก็เอามาปฏิบัติแล้วเดี๋ยวจิตใต้สำนึกเขาจะหาวิธีดีๆมา ให้ท่านบริหารจัดการตัวเองจนได้ เมื่อกรรมมันหมดหรือกรรมมันยุติ ท่านก็แข็งแรง เดี๋ยววันนี้ใช้เวลาเยอะนะ หลายนาทีนะ งั้นก็สรุปข้อที่3เรื่องเศรษฐกิจเลยดีไหม ท่านก็กำหนดเป้าหมายเลย ว่าท่าน ต้องการรายได้อย่างไรหรือว่าเอาไว้คราวหน้าก็ได้นี่ไปแล้ว40กว่านาที เอางี้ ฝรั่งเขาสอนเรื่อง what if what if เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าจุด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  ท่านต้องการรายได้เท่าไหร่ท่านก็ใส่เข้าไปมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันมีรายได้แล้วก็ใส่ตัวเลขที่ต้องการมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันเป็นคนที่มีร่างกายแข็งแรงมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันเป็นคนที่มี คนรัก ที่อบอุ่นสมปรารถนาหรืออะไรใส่ต่อท้ายเข้าไปเทคนิคนี้เนี่ยบางคนยังกำหนดเป้าหมายไม่ได้แต่ใช้ what if ไปก่อน what if แปลเป็นไทยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าจุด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 แล้วก็ใส่เข้าไป นี่ก็คือการปลูกมะม่วงอย่างหนึ่งนั่นแหละนะวันนี้คุยนาน ขอให้ท่านโชคดีนะ